ไอ้ขี้ขโมย
ไปเลยไปขึ้นไป
หลักฐานอยู่ตามตาเนี่ย เออ พ่อ พ่อ
ขาดกว้างยิ่งกว่าเดิมอีกขาดกว้างยิ่งกว่าเดิมอีก
ขาดกว้างยิ่งกว่าเดิมอีก
ขาดก็ขาดอีกแล้ว ปล่อยเขาคืนไป
ไอ้ขี้ขโมย
ไปเลยไปขึ้นไป
ตามไป
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
ว่าจะเอาอะไร มายืนเดี๋ยวโยนให้มายืนเดี๋ยวโยนให้
มายืนเดี๋ยวโยนให้
ใช่ของฝา
มีกล้องตัวนึงอย่างนี้เอา
ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอม
จะทำอะไรอ่ะจะฆ่าให้ตายเลยเหรอ พ่อ พ่อจ๋าพ่อ พ่อ พ่อ พ่อฉันไม่ใช่ขโมยอย่ามาใส่ร้าย หลักฐานอยู่ตามตาเนี่ยเออ พ่อ พ่อ
เทียนมาเนี่ยนะ
ช่วยพ่อด้วย
เทียนมีไอก็มีเรื่องอยู่ผมไม่ได้งามงาม
แค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
ซ้ายขวา
หนักเกินไปแล้วเกินจะแบก แบกมันไว้จนเต็มบ่า
ขาดกว้างยิ่งกว่าเดิมอีกขาดกว้างยิ่งกว่าเดิมอีก
ขาดกว้างยิ่งกว่าเดิมอีก
ขาดก็ขาดอีกแล้ว
กรรมของกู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 